ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal M กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำการจัด skill เซต combo ของ Blader ตัวละครมีดคู่ยอดนิยมที่คนเล่นเยอะสุดๆไปเลย <laughs> คือสำหรับอาชีพ Blader นะครับถ้าในกรณีที่เรามีของเยอะๆเนี่ยเราสามารถไปโซโล่ดันได้จบดันได้ไวตีบอสนอก map ได้คือเอาง่ายๆไม่ว่าจะเป็นเจอ monster แบบหมู่ monster แบบเดียวเนี่ยเขาสามารถสู้ได้หมดคือเราสามารถพลิกแพลงได้ตลอดเวลานะครับถ้าเป็นในช่วงเลเวล139 patch ที่แล้วเนี่ย Blader ยังไม่เกิดแต่ตั้งแต่ patch 169 มาเนี่ยเขามี bat 3ขึ้นมาใช่ไหมคนเลยกลับมาเล่น Blader กันเยอะมากหรืออาจจะเป็นเพราะอีกเหตุผลหนึ่งก็ได้นะครับก็คือตอนนี้มีของ Craftsman แล้วมันก็จะได้ damage เยอะนะครับหรือถ้าใครมีงบหน่อยนะฮะอาจจะไปเล่น Mithril อันนั้นก็จะเพิ่มความโหดไปอีกระดับหนึ่งแล้วสำหรับ Blader เนี่ยเราสามารถเลือกเล่นได้2สายนะครับก็มีตั้งแต่สาย Strength นะฮะกับอีกสายหนึ่งนั่นก็คือสาย Dex สาย Dex ก็ถือว่าเป็นสายที่ยอดนิยมเหมือนกันนะครับเพราะว่าสามารถหลบได้ยิ่งถ้าเราทำค่าหลบไปสัก 7,000 ไม่ว่ามอนจะมามากขนาดไหนเรายืนรับ damage ได้เลยถ้าเวลของมอนไม่ห่างเราจนเกินไปการที่เราจะเล่นสาย Dex เนี่ยอาจจะต้องมีงบสักนิดหน่อยแต่ถ้าอยากไปง่ายไปสบายเนี่ย <laughs> ไปสบายอีกแล้วก็ให้เล่นสาย Strength นะครับเพราะว่าเราจะมีเลือดเยอะหน่อยเลือกเอาแล้วกันนะครับว่าเราจะเล่นแบบไหนเนาะแนะนำอาชีพประมาณนี้ต่อมาเรามาดูในส่วนของ skill combo กันเลยดีกว่า skill combo นะครับผมจะแนะนำอยู่3เซตก็จะมี skill combo ที่เอาไว้ PP หรือเราจะเอาไว้ตีมอนก็ได้ก็จะมี skill ตามนี้นะครับใส่ skill ช่องแรกไปเลย Force Kick skill นี้เป็น skill เปิดจะมีระยะการโจมตีตั้งแต่1-12 เอาง่ายๆนะครับเอาไว้ร่นระยะก็จะมีผลบวก stun 85% คงอยู่ 2 วิด้วยกันส่วนระยะเวลาในการไล่นะครับอยู่ที่ 1.0 วิก็คือ 1 วินะครับเป็น skill ไล่ไวนั่นเองต่อมา skill ที่ 2 ที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็น skill Vital Inverter skill นี้เข้าปะทะเป้าหมายทำให้เป้าหมายไม่สามารถขยับตัวได้เขาจะมีผลบวก stun 80% คงอยู่ 5 วิระยะการโจมตีอยู่ที่ 1-3 นะครับระยะเวลาในการไล่อยู่ที่ 1 วิ skill ต่อมาเลยด้วยกันนะครับ skill ที่ 3 Infinity Blade โจมตีศัตรูด้วยเงาดาบมายาผลของ skill นะครับเขาจะบวก Critical Damage 25% มีผลดาวนะครับบวก 80% และลด Attack Rate 90คงอยู่ 8 วิระยะการโจมตี 1-4 ระยะเวลาในการไล่เนี่ยอยู่ที่ 2.2 นะครับตามต่อด้วย skill ที่ 4 Hawk Hunter ไล่ล่าโจมตีศัตรูด้วยการกระโดดขึ้นไปกลางอากาศผลของ skill Critical Damage บวก 25% ดาวบวก 80% และลด Attack Rate ของศัตรู 90 นะครับระยะการโจมตี 1-4 ส่วนระยะเวลาในการไล่ 2.4 วิต่อมา skill ที่ 5 นะครับ Double Slash ใช้ดาบทั้งสองข้างฟันในเวลาเดียวกันผลของ skill Critical Damage บวก 15% ระยะโจมตี 0-1 แล้วดึงเข้าใกล้อยู่แล้วเนาะส่วนระยะเวลาในการไล่นะครับ 1.3 วิและอีก skill ที่ 6 นะครับเราจะใช้เป็น Lightning Slash ล้มคู่ต่อสู้ด้วยการฟันที่เร็วกว่าแสง Critical Damage บวก 20% ระยะการโจมตี 1-3 ใช้ได้ทั้ง PP แต่ PP เนี่ยอาจจะต้องหวังพึ่งความชำนาญในการกด combo หน่อยนะครับส่วนการกดเป็นยังไงเดี๋ยวผมกดให้ดูนะcombo เลยแล้วกันนะครับปึ๊บแทงเข่าไปฮะ skill ประมาณนี้ปึ๊บตีนะฮะ skill สลับสลับสับ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เนาะ ได้ทั้ง monster แบบเดี่ยวหมู่และก็คนนะครับ อันนี้มาตี monster ในดันให้ดูนะครับ เราจะใช้เป็น combo แบบนี้เนาะ ปึ๊บมีหมู่ด้วยนะครับมีเดี่ยวด้วย สลับกันไป ปั๊บ จึ๊บ ซึกแซกนิดนึง ตัวนี้ยังไม่ใส่ดูดเลือดนะครับถ้าใส่ดูดเลือดเนี่ย โอกาสรอดน่าจะมากกว่านี้ <laughs> ซึ่งสำหรับ combo เซตแรกนะครับเราจะเปิด off ก็ได้หรือ on ก็ได้แต่แนะนำให้เปิด on ไว้ดีกว่านะครับมา combo เซตที่2 skill แรกให้ใส่เป็น Hawk Hunter ผลของ skill เหมือนก่อนหน้านี้เลยนะครับต่อมา skill ที่2เนี่ยให้ใช้เป็น skill นี้ Impact Stab ถึงจะเห็นว่า skill นี้เป็น skill ขั้น1และ damage ไม่เยอะแต่ skill นี้เอามาไว้เป็น skill คั่นคือเวลาเราลง skill ใหญ่เราต้องปล่อย skill เล็กด้วยนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้งาน skill ได้ไวและตัวเลข combo ได้เยอะนะครับเราจะได้เก็บเกรดได้ง่ายด้วยมันมีผลนะครับใส่ช่องที่2เนาะต่อมา skill ที่3นะครับเราก็จะใช้เป็น Infinity Blade เวลาเราตีมอนแบบหมู่เนี่ยเราก็ไม่ควรรับ damage เยอะใส่ skill นี้ไปนะครับ monster ก็จะมีโอกาส down เยอะหน่อยแล้วก็เพิ่ม damage ให้ skill ถัดไปด้วยนะครับต่อมา skill ช่องที่4นะครับผมก็จะใช้เป็น Death Tempest สร้างภาพกระจกเงาแก่คู่ต่อสู้ผลของ skill นี้นะครับก็คล้ายๆกับ skill ก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็ area ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่3ด้วยนะครับก็จะมีผลทำให้ศัตรู down ด้วยเนาะแล้วก็อีก skill หนึ่งที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็น skill นี้ Lightning Slash skill นี้ก็จะมี area ในการโจมตีอยู่ที่3เหมือนกันก็จะเหมาะกับการตีมอนแบบหมู่อย่างมากเลยและสำหรับ combo นี้นะครับเราควรที่จะต้องตั้ง off combo เปิดใช้งานตามลำดับด้วยนะแม้มันอาจจะไม่เกิดผลสักเท่าไหร่นะครับให้ตั้งอย่างนี้ไปเนาะในการกด combo เป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับว่าท่าทางมันจะออกเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บต่อด้วย skill เล็ก skill ใหญ่ ก็ skill เล็กนะครับ skill ใหญ่ skill เล็กนะครับเอายัง <laughs> skill เล็ก skill ใหญ่นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะสลับไปสลับมาอย่างเงี้ย มันจะไวขึ้นนะครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยชำนาญในการกด combo ขนาดไหน จิ๊บจิ๊บ ปิ้ง Combo ที่2ดูชัดๆไปครับ กดก็จะประมาณเนี้ย แต่รู้สึกตัวละครนี้ไม่ถึกหน่อย จะตาย โอ้ยมอนเยอะ มอนมามาก แต่ damage โดนทุกตัวนะครับใน3 area นี้ ประมาณนี้ และต่อมามาถึง combo ที่3นะครับสำหรับ combo ที่3เนี่ยจะเป็น combo ที่ใช้ในการเก็บเกจและเหมาะกับการตีมอนแบบเดียว พวกมอนตัวเดียวหรือ mini boss นะครับ skill แรกที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็น Hawk Hunter skill ที่2นะครับก็จะเป็น skill จาก Vital Inverter และก็ skill ที่3เป็น skill ขั้น 2 Double Slash และ skill ที่4นะครับก็จะเป็น skill ขั้น 1 Impact Stab และ skill ที่ 5 Rising Shot มี skill ใหญ่อันเดียวนะครับนอกนั้น skill เล็กหมดเลย ผลของการ combo เป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันเนาะ กดให้ดูนะครับ ปึ๊บเนี่ยถ้า monster อยู่ใกล้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ดู combo เลขขึ้นรัวๆเลย ช่อช่อ กดเข้าไปฮะ อยากกดไวกว่านี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องถึงเกรดสีเขียวก็สามารถกดได้นะ ใช้ skill เล็กอย่างเดียวนะฮะ การออก reaction เนี่ยมันจะไวมาก แต่นี้ผมไม่ได้กดคูณ skill พันนะครับ มันก็เลยได้เกรดน้อย ใช้ประมาณนี้ คือถ้าเป็นปกติในกรณีที่เรามีเกรดเราคงไม่ใช้ combo หรอกครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะแปลง bash 2ในการโจมตี ซึ่ง bash 2เนี่ยจะเรียก damage ได้ไวมาก แต่การจะเรียก damage ได้นั้น เราควรที่จะตั้ง Battle Mode นะครับเป็นระดับหนึ่งไม่ควรตั้ง 4 นะ เพราะว่าเขาจะได้ซอยรัวๆซอยรัวๆเป็นยังไงนะครับ ก็ดูตามนี้ได้เลย อันนี้ก็คือเกานะ bash 2เผื่อใครยังไม่รู้ไงว่าอาชีพ Blader เขามี skill แบบนี้ด้วยนะครับ เวลานั้นก็เปิดปั๊บไปเพิ่ม damage นะครับเพิ่มหลบ เพิ่มโอกาสติดขี้นิดนึง อ้าวติดตันนะฮะ งานหยาบแล้ว จังหวะนี้เสียเวลา buff ฟรีเลย ชึบ ลดเกราะของเป้าหมายหน่อยแล้วกันนะฮะ วืบซอยรัวๆซอยยิกๆและต่อมาในส่วนของ skill bash 3นะครับ combo ของ Blader จะมีอยู่ 4 combo ด้วยกัน แต่เราจะใช้แค่ 3 combo เท่านั้นนะครับ มี Fatal Attack จะลด SP ของตัวเองลง 500 แล้วก็จะบวก Critical Damage 30%ซึ่ง combo ที่ 2 ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าเขาลดเลือดลงไป 500 แต่ก็จะบวก Add Damage เพิ่มขึ้นมา 500 ให้มาใช้ combo ที่ 3 ดีกว่า Increase Fighting Spirit BAAB จะลดพลังป้องกันของตัวเองลง 100 นะครับ แต่ก็จะบวก Critical Damage 20%และก็ Source Skill Amp บวก 4%ส่วน combo ที่ 4 นะครับ Reckoning Fatality BBAB ผลของ combo นี้นะฮะจะลดพลังป้องกันของตัวเองลงไป 100 จะบวก Critical Damage 20 และก็จะเพิ่ม Critical Rate 5%เพิ่ม Max Crit Rate 5%ในการจัดเรียง combo นะครับเราจะใช้ combo ที่ 4 ก่อน และตามต่อด้วย combo ที่ 1 นะครับ และก็ combo ที่ 3 นะครับ ในการจัดเรียงก็จะเป็นแบบนี้นะ B A A B หน้าที่ 2 นะครับ A A B A B B A B เวลาเรากลายร่างก็จะเป็นแบบนี้ ฟึบฟึบฟึบควงกระบอง แล้วก็ต่อยลงไป แล้วก็ตั้ง Death Bolt เป็นเลเวล1นะครับ ส่วนถ้าใครมีเลเวล2เลเวล3ก็จัดไปได้เลยนะ สำหรับ Blader นะครับการใช้ bash 3เนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไว้เคลียร์มอนแบบหมู่มันจะไวมากกว่าการที่เรากด combo แต่ถ้าเราเจอมอนแบบเดี่ยวนะครับเราต้องใช้ bash 2อยู่แล้วเนาะแต่ในกรณีที่ bash cooldown อยู่นะครับเราสามารถใช้สลับกันได้นะครับผมลืมกิน SP โอเค ใช้ดูเลยเนาะปั๊บเข้าไป ไม่รู้ต่อยตายหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่มีหยวนไงก็เลยปล่อยผ่านนิดนึง <laughs> โอเคลดเกราะของเป้าหมายลงไปครับผม ต่อยรัวๆนะครับ เราจะเน้นการโจมตี B เป็นหลัก เพราะ B เนี่ยเขาจะโจมตีกว้างมากกว่าการโจมตีแบบ A ปกตินะครับเขาจะเปิด bash 2ก่อน พอ bash 2ใกล้หมดเวลาเราจะต่อด้วยออร่า แล้วพอหมดเวลานะครับเราก็ไปเปลี่ยนเป็น bash 3ในกรณีที่เราเกียรติเหลือขนาดนั้นนะ นี่แหละครับก็คือการจัดเซต skill combo ของ Blader ซึ่งก็เอามาฝากให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับ เอาไปลองกันดูว่าถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า แต่ถ้าไม่โดนหรืออยากมีแนะนำเด็ดๆมากกว่านี้ สามารถคอมเมนต์เพราะว่าเดี๋ยวเอามาปรับปรุงอาจจะมีเวอร์ชั่น 2 หลังจากที่ไปเพิ่ม damage ของตัวละครก่อนนะฮะ <laughs> ซึ่งสำหรับ part นี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสักนิดหน่อยเนาะ อย่างไรก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า part นี้เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะครับขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ